สวัสดีค่ะนี่คะต้นตะเคียนนะคะนี่สำรวจวัดก็มาเจอต้อนตะเคียนนะคะ,ะ,ะที่แรกคิดว,ว่ามีแค่ต้นเดียวนะคะนี่ต้นตหตใหญ่มาก อาทของทลาดโหต้นใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชมเตกุ้น <á> ้ม ึงว่าวันหสาาทิตยด้วยวันพระด้วยนะครับนเป็นวันคนมหามงคลนะครับต้นใหญ่มากนะคะท่านผู้ชมวัเุากนเคนลนะครับาะมาื่อนะครับรถที่นาอาหารหน้าดีนะครับเยลขอแป้งเลยดี ต้นใหญ่มากอะ่ะนี่นี่ไม่ต้องแปลงละมาถึงก็เห็นเลยเห็นไหมครท่านะผู้ชม เอาเมื่อกี้เห็นเลขห้าจ้าตรงนู้นเด้เก้าสองตรงเนี้ยห็นอ่ะตรงเนี้เห็นเลขสองเนี้ย สองห้าด้วยเนี่ยเห็นเลขสองไหมคะท่านผู้ชมข้างบนเป็นเลข5าข้งางล่างเป็นเลขสองนะคะออดูดูนี่ดูในกล้องนี่นี่นี่ชัดไหมคะเนี่ยหน,น,นูเห็นเป็น5้าสองเนี่ยข้างบน <c oughs> <c oughs> เลขห้าต่อกับเลขสองนะคะ <c oughs> ไม่ต้องทาเห็นแล้วเนี่ยแม่ใหแล้ว,ททวเดี๋ยวไอ้มินจะไปใสบ่บาตแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ